สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel นักรบไม่เกรงไอดอลในดวงใจ เล็งหักด่านเมืองไทย สู่ชัยชนะไฟต์ที่ 7 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 นักรบแฟร์เท็กซ์มวยขวาบู๊สนุกวัย 25 ปี จากสุรินทร์ฟอร์มกำลังเข้าฝักเก็บชัยได้ 2 ไฟต์ติดท้าชนนักชกรุ่นพี่ขวัญใจในวัยเด็ก ขุนศอกผีดิบ เมืองไทย พีเคแสนชัย จอมอึดวัย 30 ปีจากบุรีรัมย์ที่หวังเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้ โดยทั้งคู่เตรียมวัดแกร่งกันในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ในศึกใหญ่แห่งปี ONE ลุมพินี 58 ซุปเปอร์บอน vs มารัตที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 5 เมษายนนี้เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.สำหรับนักรบพัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และแจ้งเกิดในศึก ONE ลุมพินีเต็มตัว โดยผลงานเก็บชัยได้ถึง 6 จาก 7 ไฟต์โดยเกมล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 49 เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา เจ้าตัวโชว์ความใจสู้ให้ทุกคนได้เห็น หลังพลาดโดนนับไปก่อน แต่ฮึดกลับมาชนะคะแนน เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนแซงเข้าวินได้แบบสุดมัน พร้อมกับทุบโบนัส 350,000 บาทไปครองได้เป็นครั้งที่ 3 ไม่บ่อยครั้งที่นักชกคนหนึ่งจะได้สู้จริงบนเวทีกับจอมบู๊ขวัญใจของตัวเอง โดยนักรบพร้อมตอบรับโอกาสสำคัญนี้โดยการตั้งใจทำผลงานของตัวเองให้ออกมาดีที่สุด โดยยืนยันว่าไม่กังวลที่ต้องเจอกับไอดอลจอมเก๋าอย่างเมืองไทย ที่กำลังต้องการชัยชนะอย่างมากเช่นกัน ตอนทราบว่าจะได้เจอกับพี่เมืองไทย ผมรู้สึกใจหวิวๆอยู่เหมือนกันครับ เพราะผมมีเขาเป็นไอดอลในเรื่องของการชกมวยมานาน สมัยผมชกมวยอยู่แถวบ้านเกิด ได้เห็นเขาชกออกโทรทัศน์เป็นประจำ ผมชอบเขาตรงที่มีอาวุธศอกที่ดีมาก ผมมีพี่เมืองไทยเป็นไอดอลเรื่องการชกมวยมานาน ไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าจะได้สู้กับคนที่ตัวเองชื่นชอบ ผมรู้สึกดีใจมาก ผมพร้อมเจอกับพี่เขาในสภาพร่างกายที่ดีที่สุด อยากให้ต่างคนต่างสู้ได้อย่างเต็มที่ คนดูจะได้ชมการแข่งขันที่สนุกครับ พี่เมืองไทยเป็นมวยสไตล์บู๊ดุดันมานานแล้ว ผมศึกษาดูรูปแบบการชกของเขามานาน เพราะติดตามผลงานอยู่ตลอด จุดแข็งของเขาคือมีความอึดทนสูง นอกจากนั้นยังมีลูกศอกที่อันตรายมาก หน้าที่ของผมคือต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม สู้มากที่สุดเอาไว้ก่อน เพราะผมต้องเจองานหนักอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยไปวัดกันตอนแก้เกมบนเวทีครับ ไฟต์นี้ผมตั้งใจมากอยากเก็บชัยชนะเป็นไฟต์ที่ 7 ให้ได้ มันมีความสำคัญต่ออาชีพของผมมาก เพราะผลงานกำลังดีไม่อยากแพ้แล้วทำให้ฟอร์มสะดุด ตอนนี้ผมพร้อมทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนเท่านั้น ส่วนที่เหลืออยู่ที่การพิจารณาของทางบอสชาตรีแล้วว่าผมเหมาะสมมากพอหรือยังที่จะได้สัญญา ONE ครับ ติดตามรับชมนักรบเจอกับเมืองไทยศึก ONE ลุมพินี 58 ซุปเปอร์บอน vs มารัตถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 5 เมษายนนี้ จองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.และรับชมทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.